เขาเดินทางเข้าไปทำงานที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มันเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในชนบทห่างไกลจากความเจริญ ทว่าเมื่อได้เข้าไปถึงก็ได้เผชิญหน้ากับหญิงชราผู้หนึ่ง ชาวบ้านของที่นั่นบอกว่าหญิงชรามีปอบสิงอยู่ในร่าง คลื่นสยอง เรื่องหลอนที่ไม่เหมือนใคร รบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องราวต่อไปนี้เป็นประสบการณ์สยองที่ผมได้ประสบจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด มันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างทุรกันดาร ห่างออกมาจากตัวเมืองหลายสิบกิโล ซึ่งในตอนนั้นผมก็ได้มีโอกาสเดินทางเข้าไปหาเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ที่มีนามว่าชาติ ผมกับไอ้ชาติเป็นเพื่อนกันสมัยที่เรียนอยู่ในมหาลัย เราสองคนเรียนจบไปหลายปีแล้ว ตัวผมได้เข้าทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ส่วนไอ้ชาติเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งในตอนนั้นผมก็กำลังหาสถานที่เงียบๆ เพื่อจะได้มีสมาธิสำหรับทำงาน และตอนนั้นก็ได้คุยกับไอ้ชาติ มันก็เลยชักชวนผมเข้าไปทำงานที่หมู่บ้านของมัน ผมจำได้ว่าขับรถเข้าไปถึงบ้านของไอ้ชาติในช่วงบ่ายของวันนั้น เนื่องจากที่นั่นเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างทุรกันดาร สองฝั่งทางจึงเต็มไปด้วยป่า และหมู่บ้านของไอ้ชาติก็อยู่ลึกพอสมควร ตลอดเส้นทางจึงเต็มไปด้วยความสลับซับซ้อน ผมต้องขับรถวนไปเวียนมาอยู่หลายตลบ อ๋อ สาเหตุที่ผมไม่โทรไปถามทางกับไอ้ชาติ ก็เพราะที่หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ นอกจากผมจะโทรหาเพื่อนไม่ได้ ผมก็โทรออกไปหาใครไม่ได้เช่นกัน จะว่าไปมันก็น่าเหลือเชื่อนะ ที่คนยุคปัจจุบันจะอยู่ได้โดยไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต แล้วในตอนนั้นเอง ขณะที่กำลังหลงทางอยู่กลางถนนเปลี่ยวแห่งหนึ่ง จู่ๆสายตาก็ได้เหลือบไปเห็นร่างหนึ่งอยู่บริเวณริมถนน ผมจำได้ดีว่ามันเป็นร่างของหญิงชรานางหนึ่ง ซึ่งกำลังยืนแน่นิ่งอยู่บริเวณพุ่มไม้ริมทาง ตอนนั้นผมไม่ได้รู้สึกกลัวหญิงชราแม้แต่นิด อาจจะเพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันอยู่ จึงเลี้ยวรถเข้าไป แล้วเปิดกระจกถาม ยายครับ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย หญิงชราหันมา แกดูประหลาดใจเล็กๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ผมจึงถามต่อไปว่า ยายเป็นชาวบ้านของที่นี่หรือครับ ให้ผมขับรถไปส่งไหม ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของหญิงชรา ก็ยิ่งดูประหลาดใจเข้าไปใหญ่ เหมือนแกจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูด แต่ในตอนนั้นเองจู่ๆก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมา เฮ้ย เอ็งกำลังทำอะไรอยู่วะนั่น ผมหันมองกลับไปหน้ารถได้พบกับชายสูงวัยคนหนึ่งกำลังมองเข้ามาด้วยสายตาไม่พอใจ ยายแดง แกเข้ามาทำอะไรในหมู่บ้านของข้า ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ชายสูงวัยคงจะหมายถึงหญิงชราที่ผมเจออยู่ริมทาง และเมื่อผมหันมองกลับไป ก็ได้พบว่ายายคนนั้นวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้ว มันเป็นภาพที่ทำให้ผมตกใจพอสมควร หญิงชราวิ่งหายไปอย่างรวดเร็ว ไม่อยากเชื่อว่าหญิงที่มีอายุแบบนี้จะทำได้ ไอ้หนุ่ม เอ็งเป็นใครวะ เสียงดังมาจากหน้ารถ ผมหันกลับไปพบว่าชายแก่กำลังยืนมองเข้ามา ผมจึงตอบกลับไปว่า ผมเข้ามาหาเพื่อนที่ชื่อว่าชาติอะครับ ชาติ เอ็งหมายถึงไอ้ชาติลูกตาเชื้อน่ะเหรอ ผมพยักหน้า ใช่ครับ พอดีว่านัดมันไว้ แต่ไม่รู้ทาง ก็เลยไปไม่ถึงบ้านมันเสียที เอ็งก็มาถึงแล้วนี่ไง ชายสูงวัยชี้นิ้วไปข้างหน้า ขับรถไปอีก300 เมตร จะเจอซอยทางซ้าย เลี้ยวเข้าไปที่นั่น จะได้พบหมู่บ้านของข้า ขอบคุณมากนะครับ ไม่เป็นไรหรอก ข้าเป็นผู้ใหญ่บ้านของที่นี่ มีแขกเข้ามาทั้งที ก็ต้องต้อนรับขับสู้สิวะ พอรู้แบบนั้นผมก็อุ่นใจขึ้นมาในระดับหนึ่ง แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ผมก็ยังอดสงสัยอีกเรื่องไม่ได้ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ยายคนเมื่อกี้แกเป็นใครเหรอ ผู้ใหญ่นิ่งไปครู่หนึ่ง คนที่หนุ่มเห็นเมื่อสักครู่น่ะเหรอ แกชื่อยายแดง จำไว้นะว่า อย่าเข้าไปยุ่งกับแกเด็ดขาด ทำไมห้ามยุ่งหรอครับ <laughs> บอกไปหนุ่มจะกลัวเสียเปล่า เอาเป็นว่าถ้าหนุ่มอยากอยู่รอดปลอดภัยในหมู่บ้านนี้ ถ้าเจอยายแดงเมื่อไหร่ ให้ออกมาทันที ได้ยินเช่นนั้น ผมก็ไม่รู้จะถามอะไรต่อ เพราะดูเหมือนว่าผู้ใหญ่บ้านจะไม่อยากพูดถึงเรื่องนั้นสักเท่าไหร่ แกยังเอ่ยขึ้นมาอีกว่า แต่จะว่าไป หนุ่มก็เข้ามาได้จังหวะเลยนะ ในคืนนี้หมู่บ้านของเราจะมีการจัดพิธีกรรมอยู่พอดี พิธีกรรมเหรอครับ ใช่ เป็นพิธีกรรมประจำปีของหมู่บ้านเรานะ จัดให้เฉพาะคนในหมู่บ้านเข้าร่วม แต่ถ้าหนุ่มจะร่วมด้วยก็ไม่มีใครว่าหรอกนะ ว่าแล้วผู้ใหญ่บ้านก็หันหลัง เดินกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์ เอาไว้คืนนี้เจอกันนะไอ้หนุ่ม ผมนั่งมองแกขี่รถกลับออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ เรื่องที่เกิดขึ้นในตอนนั้นสร้างความประหลาดใจแก่ผมพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยายแก่ที่คนในหมู่บ้านรังเกียจ ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร แล้วไหนจะมีเรื่องที่มีพิธีกรรมประจำปีอีก ช่างเป็นหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยความพิศวง หลังจากนั้นผมก็แล่นรถยนต์ไปตามเส้นทางที่ชายแก่ได้บอกไว้ มันทำให้ผมแล่นเข้าไปในซอยที่มีป่าขึ้นสองฝั่งทาง จนในที่สุดก็ได้ไปทะลุที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีบ้านกระจัดกระจายอยู่หลายหลัง พอเห็นแบบนั้นผมก็อุ่นใจขึ้นมาระดับหนึ่ง อย่างน้อยก็มั่นใจว่าไม่ได้ถูกหลอกให้เข้ามาผิดทาง อีกทั้งในหมู่บ้านแห่งนี้ ยังมีเหล่าชาวบ้านเดินสวนกันไปมา ซึ่งกลุ่มคนพวกนั้นมีคนที่ผมรู้จักอยู่ด้วย ใช่แล้วล่ะ ไอ้ชาตินั่นเอง มันกำลังยืนรอผมอยู่ที่หน้าบ้านทางเข้า พอมันเห็นรถของผมแล่นเข้าไป ไอ้ชาติก็รีบโบกมือ เชิญให้ผมแล่นรถเข้าไปจอดที่บ้านของมัน เมื่อลงจากรถ ผมก็ทักทายมันไปว่า เป็นไงวะไอ้ชาติ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี ก็พออยู่พอกินแหละ ข้าดีใจนะที่ได้เจอเพื่อนเก่าอย่างเอง ข้าก็เหมือนกัน ขอบคุณนะที่ให้ข้ามาใช้บ้านเองพักทำงาน ข้าเบื่อเมืองจะแย่ คิดงานไม่ค่อยออก ไอ้ชาติได้ยินเช่นนั้นก็เผยรอยยิ้มออกมา ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน ข้าอยู่ตัวคนเดียว บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับ จะอยู่แค่3 วันอาทิตย์เดียวหรือทั้งเดือนเลยก็ได้ แค่3 วันข้าก็เกรงใจแย่แล้ว ขอบคุณมากนะเพื่อน หลังจากพูดคุยทักทายกันอยู่สักพัก ไอ้ชาติพาผมลงไปเดินทัวร์หมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็จริงอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านได้บอกไว้ ดูเหมือนว่าลานดินใจกลางหมู่บ้าน จะเป็นสถานที่สำหรับทำพิธีอะไรบางอย่าง ซึ่งคล้ายกับพวกลัทธิแปลกๆในหนังผี เห็นแล้วก็รู้สึกขนลุกพอสมควร ข้ามีเรื่องจะถามหน่อย ผมบอกขณะเดินอยู่ข้างไอ้ชาติ เอ็งรู้จักยายแดงปะ ฮะ ไอ้ชาติชะงัก เอ็งว่าอะไรนะ เมื่อกี้เอ็งพูดว่ายายแดงเหรอ ใช่ พอดีว่าก่อนที่จะเข้ามาในหมู่บ้าน ข้าได้เจอยายคนนั้นพอดี ว่าแล้วผมก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับยายคนนั้นให้เพื่อนฟัง แต่พอฟังจบ สีหน้าของไอ้ชาติกลับแสดงออกถึงความตื่นตระหนก โห เอ็งนี่โชคดีมากนะ โชคดีมากจริงๆ ทำไมเหรอ ผู้ใหญ่เข้าไปช่วยเอ็งได้ทันไง ไม่อยากจะคิดเลย ขืนเอ็งโดนยายแดงหลอกเข้าไปในป่า ข้าไม่อยากจะคิดภาพ ได้รู้เช่นนั้น ผมก็รู้สึกเย็นวาบที่แผ่นหลัง ลากเข้าไปในป่า เข้าไปทำอะไรวะ โธ่ เอ็งนี่มันไม่รู้อะไรซะแล้ว ว่าแล้วไอ้ชาติก็ยื่นหน้ามากระซิบที่ข้างหู ทุกคนในหมู่บ้านนี้ เขารู้กันทั้งนั้น ว่ายายแดงแกเป็นผีปอบ ฮะ ผีปอบ ผมร้องอย่างไม่เชื่อ บ้าไปแล้ว นี่เอ็งอำข้าหรือเปล่าวะ ไม่ได้อำข้าพูดจริงๆ ยายแก่คนนั้นเป็นปอบ แล้วมันต้องการจะเข้ามาควักไส้ทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ผมก็ชะงักไปชั่วขณะ สีหน้าของไอ้ชาติดูจริงจัง แล้วจากประสบการณ์ที่ผมกับมันคบกันมา ไอ้ชาติไม่ใช่คนชอบล้อเล่น แล้วยิ่งเป็นเรื่องแบบนี้ มันไม่น่าจะล้อเล่นกับผมด้วย เอาจริงดิ ที่หมู่บ้านนี้มีปอบเหรอ ไอ้ชาติพยักหน้า ใช่แล้วล่ะ ข้ายังไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลย หมู่บ้านของข้าสู้กับพวกมันมานานแล้ว ใครในอำเภอรู้กันทั้งนั้น ถ้าไม่จำเป็นจะไม่มีใครเฉียดเข้ามาใกล้หมู่บ้านของข้าเลย ได้ฟังเช่นนั้น ผมก็ถึงกับกลืนน้ำลายเหนียวคอ อะไรมันจะซวยขนาดนี้ นี่ผมเข้ามาในหมู่บ้านผีปอบเหรอ แต่เมื่อไอ้ชาติเห็นว่าผมเริ่มกลัว มันก็บอกว่า เฮ้ย เองไม่ต้องกลัวหรอก เรื่องนั้นมันก็นานแล้ว ชาวบ้านของที่นี่ช่วยกันปราบพวกมันออกไปจนหมด ไอ้ปอบพวกนั้นกำลังจะสูญพันธุ์ ตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวก็คือยายแก่คนที่เองเห็นนั่นแหละ หมายถึงยายแดงเหรอ แล้วทำไมไม่ปราบให้มันจบๆล่ะ เฮ้อ ไอ้ชาติถอนหายใจออกมา มันทำไม่ได้ เห็นเขาว่ากันว่ายายแดงแกเป็นอมตะ ไม่ว่าจะฆ่ายังไงก็ไม่ตาย แต่เองก็ไม่ต้องห่วง มันไม่สามารถเอาเชื้อปอบมาติดพวกเราได้อีกแล้ว ขอแค่เองอย่าไปยุ่งกับแกก็พอ พอได้ยินเช่นนั้นผมก็รู้สึกเบาใจขึ้นมาในระดับหนึ่ง สำหรับคนนอกอย่างผม นี่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆ แต่สำหรับชาวบ้านของที่นี่ พวกเขาดูไม่ได้วิตกอะไร ราวกับมันได้กลายเป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนไปแล้ว เมื่อผมมองออกไปข้างนอก ก็ได้เห็นพวกชาวบ้านกำลังช่วยกันขนข้าวขนของ เดินไปยังลานดินที่อยู่กลางหมู่บ้าน เหมือนว่าพวกเขากำลังช่วยกันจัดเตรียมงานสำหรับพิธีกรรมอะไรบางอย่าง แล้วนั่นพิธีอะไรหรือวะ อ๋อ มันเป็นพิธีประจำหมู่บ้านของเราเอง พวกเราต้องจัดขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าที่ปกป้องคุ้มครองหมู่บ้านแห่งนี้ เทพเจ้าเหรอ ใช่แล้วล่ะ ท่านเทพองค์นี้แหละที่ช่วยให้พวกเราชนะไอ้พวกผีปอบเหล่านั้นได้ ถ้าไม่ได้ท่านแล้วก็ เราทุกคนในหมู่บ้าน อาจจะต้องกลายเป็นพวกมัน พอได้ฟังเช่นนั้น ผมก็รู้สึกเย็นวาบที่แผ่นหลัง เรื่องผีปอบก็ว่าน่ากลัวแล้ว พอมีเรื่องพิธีกรรมแบบนี้อีก มันยิ่งดูลึกลับเข้าไปใหญ่ ไอ้ชาติเดินไปเปิดประตูบ้าน เดี๋ยวข้าขอตัวก่อนนะ ต้องไปช่วยพวกเขาจัดพิธี อ๋อได้ ว่าแต่พิธีจะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะ เริ่มคืนนี้เลย เองก็มาเข้าร่วมได้นะ ถึงจะเป็นคนนอกหมู่บ้าน แต่พวกเราก็ไม่ถือหรอก ว่าแล้วไอ้ชาติก็เปิดประตูออกไปข้างนอกบ้าน หลังจากนั้นผมก็ได้เหลืออยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังนี้ คว้าโน้ตบุ๊กขึ้นมาเปิดพิมพ์งาน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น สมาธิก็ถูกทำลายด้วยเรื่องแปลกๆที่ได้เจอในหมู่บ้านอยู่ดี ผมอดคิดเรื่องนี้ไม่ได้ ต้องใช้เวลาอยู่สักพัก จึงจะสามารถกลับมาโฟกัสงานได้ อีกทั้งระหว่างที่พิมพ์นิ้วลงบนคีย์บอร์ดก็รู้สึกเสียวสันหลังเป็นระยะ เวลาล่วงผ่านไปใกล้จะถึงหัวค่ำงานของผมใกล้เสร็จแล้วล่ะ แต่ผมคิดว่าเอาไว้ทำต่อพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะได้ข่าวว่าพิธีกรรมของชาวบ้านกำลังจะเริ่มขึ้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นผมก็เลยจะออกไปดู แต่ก่อนจะเดินเข้าไปในงาน ผมมายืนอยู่บริเวณหลังบ้านของไอ้ชาติล้วงหยิบเอาบุหรี่ออกมาจุดสูบ บรรยากาศยามค่ำคืนที่รายล้อมไปด้วยป่ามันช่างเหมาะกับการสูดควันเข้าปอดเสียจริง ทว่าหลังจากยืนสูบบุหรี่ไปสักพัก จู่ๆผมก็รับรู้ถึงบางสิ่งที่เคลื่อนไหวเข้ามาจากด้านหลัง แล้วเมื่อหันมองไปที่นั่น ก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นเจ้าของร่าง หญิงชรากำลังออกมาจากป่าข้างทาง แกจ้องมาที่ผมด้วยสายตาแดงก่ำ นั่นทำให้ผมเย็นวาบไปทั่วแผ่นหลัง ผงะถอยจนสะดุดล้มลงไปกระแทกพื้นดังตุบ ความเจ็บแล่นไปทั่วร่าง ยายแก่คนนั้น กำลังเดินตรงเข้ามา พอเห็นเช่นนั้นผมก็อ้าปากจะตะโกนขอความช่วยเหลือจะช่วย ทว่าหญิงชรากลับยกนิ้วขึ้นมาจุปาก อีกทั้งยังโบกมือไม่ให้ผมส่งเสียงร้อง มันทำให้ผมชะงักไป เพราะเมื่อลองสังเกตดีๆ สีหน้าของหญิงชรา เหมือนไม่ได้จะเข้ามาทำร้ายผม ยายแดงก้มมองเข้ามา สีหน้านั้นแสดงออกถึงความวิตก ดูเหมือนว่าแกต้องการจะสื่อสารบางอย่าง อะไรเหรอครับ หญิงชราไม่ได้พูดอะไรแกล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบเอากระดาษแผ่นหนึ่งส่งมาให้ นี่มันอะไรกัน ผมรับกระดาษแผ่นนั้นมา แต่ยังไม่ได้ทันจะได้คำตอบยายแดงก็ลุกขึ้นหันวิ่งหนีกลับเข้าไปในป่า ตอนนั้นผมนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเหตุการณ์เมื่อสักครู่ทำให้ผมทำอะไรไม่ถูก นี่มันบ้าอะไรกันวะแกไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายผมเหรอ แถมยังให้กระดาษอะไรก็ไม่รู้กับผมด้วย แต่ในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงหนึ่งดังเข้ามาจากด้านหลัง เฮ้ยเอ็งไปนั่งทำอะไรแบบนั้นวะ ผมหันมองกลับไปไอ้ชาติกำลังเดินตรงเข้ามาผมจึงบอกไปว่า เปล่า ก็แค่สะดุดล้มนิดหน่อย ว่าแล้วก็ยันตัวเองให้ลุกจากพื้นไอ้ชาติมองมาที่ผมอย่างเป็นห่วง สะดุดอะไรของเองวะเดินท่าไหนเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกนะ ไม่เป็นอะไรสักหน่อย ว่าแต่เองล่ะ มาหาข้าเหรอ ก็เออสิพิธีกรรมจะเริ่มแล้วว่าจะมาชวนเองเนี่ยไปด้วยกันไหมล่ะ ได้สิวะ ข้าก็ว่าจะออกไปเข้าร่วมอยู่แล้ว หลังจากนั้นผมกับไอ้ชาติก็เดินเข้าไปร่วมในพิธีพวกชาวบ้านพากันมารวมตัวกันที่รอบลานดิน โดยมีกองไฟอยู่ตรงกลาง พร้อมกับรูปปั้นหินที่มีร่างกายเป็นมนุษย์แต่มีหัวเป็นสุนัข สิ่งนั้นน่าจะเป็นเทพเจ้าที่ชาวบ้านของที่นี่นับถือกัน ซึ่งเมื่อผมมองไปรอบๆพวกชาวบ้านทุกคนก็ยืนก้มหน้าด้วยความเคารพ บรรยากาศของที่นี่เงียบมากดูเหมือนว่าพวกเขาตั้งใจกันจริงๆและในตอนนี้ก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินออกไปอยู่ที่กลางลานชายคนนั้นก็คือผู้ใหญ่บ้านที่ผมเห็นตอนกลางวัน แกเดินเข้าไปหยุดยืนก่อนจะยกมือขึ้นมา แล้วว่าคาถาพึมพำด้วยภาษาอะไรสักอย่าง พอชาวบ้านเห็นเช่นนั้น ก็ยกมือพนม ว่าคาถาตามผู้ใหญ่บ้าน ในตอนนั้นผมยืนงงอยู่ท่ามกลางเสียงสวดมนต์ซึ่งก็คงจะเป็นอะไรไม่ได้ นอกเสียจาก ยกมือพนมตามพวกเขา ซึ่งในระหว่างที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจไปที่รูปปั้นกลางหมู่บ้าน ผมก็นึกไปถึงกระดาษที่ได้รับมาสาเหตุที่ผมไม่บอกเรื่องนี้กับไอ้ชาติเพราะผมอยากรู้ว่าในนั้นมันเขียนอะไรเอาไว้ ทว่าเมื่อผมนำกระดาษแผ่นนั้นออกมาคลี่อ่าน ข้อความที่ถูกเขียนเอาไว้ ก็ทำให้ผมชะงัก เส้นขนทั้งร่างลุกชันไปทั้งตัว ฉันไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้หรอกแต่ฉันเห็นว่าคุณเป็นคนดีฉันอยากจะเตือนให้คุณรีบหนีออกจากที่นี่ก่อนที่พิธีกรรมจะจบลงพวกมันต้องการฆ่าคุณและจับคุณไปทำเป็นเครื่องสังเวยของไอ้ปีศาจตัวนั้น ผมยืนเงียบอยู่นานหัวใจเต้นตุบตับใบหน้าในขณะนั้นซีดเผือดไปด้วยความกลัว นั่นทำให้ไอ้ชาติที่ยืนอยู่ข้างๆถึงกับเอ่ยขึ้นมาว่า เฮ้ยเอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า ผมตื่นขึ้นมาจากภวังค์ดูเหมือนว่าตอนนี้การสวดคาถาของพวกเขาจะจบลงแล้ว เปล่าไม่มีอะไรหรอก เห็นเม่อๆมาตั้งนานแล้วนะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่าข้าแค่คิดเรื่องงานนะ โธ่อย่าไปคิดมากอยู่ที่นี่ไม่มีใครตามรังควานเองหรอก แม้แต่เจ้าหน้าที่ก็โทรมาหาเองไม่ได้เพราะมันไม่มีสัญญาณ ว่าแล้วไอ้ชาติก็หัวเราะออกมาเบาๆแต่ผมไม่ขำด้วยหรอกฟังแล้วรู้สึกขนลุกมากกว่า ทว่าในขณะนั้นเอง ผู้ใหญ่บ้านก็เดินไล่แจกบางสิ่งให้กับทุกคนที่มาเข้าร่วมงานนี้ อ้าวพ่อหนุ่มที่เจอเมื่อกลางวันนี่ มาเข้าร่วมเหมือนกันเหรอ แกเดินตรงมาที่ผมพร้อมกับส่งแก้วน้ำที่บรรจุของเหลวสีน้ำตาลเข้มมาให้ อะไรเหรอครับ เป็นเครื่องดื่มศักดิ์สิทธิ์นะ สำหรับทุกคนที่เข้าร่วมพิธี อ้าว รับไปสิ ครับ ผมรับแก้วมา เมื่อหันมองไปรอบๆก็พบว่า ทุกคนได้รับเครื่องดื่มแบบนี้มาเหมือนกัน อีกทั้งพวกเขายังกระดกสิ่งที่อยู่ในนั้นเข้าปากด้วย ต้องกินด้วยเหรอครับ กินสิวะไอชาติบอก ยกแก้วของเหลวขึ้นกระดก ใครที่เข้าร่วมก็ต้องกินทั้งนั้นแหละ ผมก้มมองของเหลวในแก้วอีกครั้ง สีน้ำตาลเข้มของมันดูไม่น่ากินเสียเลย คือว่า รออะไรล่ะ เสียงจากผู้ใหญ่ กินเลยไอ้หนุ่ม รสชาติมันฝาดๆหน่อย แต่ไม่ถึงกับกลืนไม่ได้หรอก ผมยกแก้วขึ้นมาจ่อปาก รู้สึกไม่ดีเลยที่ต้องกินของแบบนี้ ยิ่งพอนำไปประกอบกับสิ่งที่อยู่ในกระดาษแผ่นนั้น ผมก็ยิ่งไม่อยากกินเข้าไปอีก แต่ในตอนนั้นเอง ขณะที่กำลังจะกระดกเข้าปาก สายตาของผมก็ได้เหลือบไปเห็นร่างหนึ่งกำลังจ้องมองมาจากชายป่าหลังหมู่บ้าน นั่นทำให้ผมรู้สึกขนลุก ผู้ที่มองเข้ามาก็คือยายแดง แกส่ายหน้าให้ผมเบาๆ เหมือนกำลังจะบอกว่าอย่ากินของที่อยู่ในแก้ว นั่นทำให้ผมรู้สึกขนลุกมาก แต่ผู้คนที่อยู่รอบข้างกดดันให้ผมกินมันลงไป ผมจะทำยังไงดีล่ะ นี่มันอะไรกันวะ ผมกำลังทำบ้าอะไรอยู่ที่นี่ โอ๊ย หกเริ่มหมดแล้ว ตอนนั้นผมแกล้งสะดุดถอย และทำให้น้ำในแก้วหกลงบนเสื้อที่สวมอยู่ ให้ตายสิเริ่มหมดเลย อะไรของเองวะเนี่ย ไอชาติร้องมา ไม่เจอกันไม่กี่ปี ทำไมซุ่มซ่ามจังวะ ขอโทษขอโทษ ผมหันไปบอกผู้ใหญ่ งั้นเดี๋ยวผมขอไปล้างตัวก่อนนะ ว่าแล้วก็คืนแก้วให้ ก่อนจะหันก้าวฉับๆกลับไปที่บ้านของไอ้ชาติ หลังจากเข้ามาอยู่ในบ้าน ผมก็รีบตั้งสติ จะเอายังไงกับเรื่องบ้านี่ดีวะ นี่มันบ้ากว่าที่ผมคิดไว้มาก ไม่รู้ว่ายายแก่คนนั้นพูดความจริงหรือเปล่า แต่ถ้าสิ่งที่แกบอกมันเป็นเรื่องจริง พิธีกรรมจะจบอยู่แล้ว แสดงว่ามีโอกาสที่ผมจะถูกจับไปบูชายัญได้ ให้ตายเถอะ ผมต้องใช้ความคิดอย่างมากในการไตร่ตรองทุกอย่าง ย้อนกลับไปตั้งแต่ที่ผมเข้ามาที่นี่ จะว่าไปก็เห็นไอ้ชาตินี่แหละที่ชักชวนผมเข้ามา มันจะบังเอิญเกินไปหรือเปล่า ที่มันเชิญผมเข้ามาในวันที่หมู่บ้านมีพิธีกรรมแบบนี้ คิดได้เช่นนั้นผมก็ยิ่งรู้สึกขนลุก ภาพไอ้ชาติที่อยู่ในความทรงจำเป็นเพื่อนที่ดี แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นหน้ากากหรือเปล่า ความจริงแล้วมันอาจจะหลอกผมมาทำบางอย่างก็ได้ ไม่ได้การละ ผมคิดว่าทางเลือกที่ดีที่สุดก็คือการออกจากหมู่บ้านก่อนคืนนี้ ผมอาจจะบอกไอ้ชาติทีหลังว่ามีเรื่องด่วนเข้ามากระทันหัน ก็เลยต้องออกไปไม่บอกลา ทางเลือกนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด พอคิดได้เช่นนั้น ผมก็เดินเก็บข้าวของทุกอย่างใส่กระเป๋า แล้วเร่งเดินก้าวฉับๆไปที่รถ เมื่อขึ้นไปอยู่บนนั้น ผมก็หันมองกลับไปด้านหลัง เห็นชาวบ้านพวกนั้นกำลังทำพิธีต่อ มีการเต้นระบำ เล่นดนตรีเฉลิมฉลอง ซึ่งเอาจริงๆผมก็คิดว่ามันเหมือนกับลัทธิประหลาดที่เห็นในหนังสยองขวัญ ผมแล่นรถออกมาจากหมู่บ้านแห่งนั้น วิ่งทะยานไปตามเส้นทางมืดๆ ผมแล่นออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ สองมือจับพวงมาลัยที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ รู้สึกได้ว่าแผ่นหลังเต็มไปด้วยความเย็นเยือก หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น ปรากฏว่าผมสามารถกลับออกมาได้ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นกับผม ตอนที่รถแล่นออกมาถึงเมือง ได้เห็นผู้คนและความเจริญ ผมก็ถอนหายใจอย่างโล่งอก แต่ก็แอบคิดว่า ผมทำเรื่องไร้สาระอยู่หรือเปล่า การออกมาเงียบๆแบบนี้ ไอ้ชาติมันอาจจะเป็นห่วงผมก็ได้ เรื่องทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงเพียงเท่านี้ใช่ไหมล่ะ แต่ไม่เลย เพราะไม่กี่วันต่อมา ขณะที่ผมนอนอยู่บนโซฟาในบ้าน ผมก็ได้เห็นข่าวหนึ่งออกทางหน้าจอโทรทัศน์ มันเป็นข่าวเกี่ยวกับการสังหารหมู่ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในชนบท ชาวบ้านทุกคนได้รับสารพิษผ่านของเหลวสีน้ำตาลที่พวกเขากินเข้าไป ทุกข่าวรายงานตรงกันว่า ชาวบ้านทุกคนเสียชีวิต ไม่มีใครรอดจากยาพิษที่ผสมอยู่ในของเหลวสีน้ำตาล ตอนที่ได้เห็นข่าว ผมก็อ้าปากค้าง หัวใจร่วงลงไปอยู่ที่ตาตุ่ม นั่นมันเป็นหมู่บ้านของไอ้ชาติ หมู่บ้านที่ผมเดินทางเข้าไปพักเมื่อคืนก่อน นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะ ทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนั้น และผู้ที่ผสมยาพิษลงไปในของเหลวล่ะ มันเป็นฝีมือของใครกัน ขณะนี้ร่างกายของผมกำลังสั่นพับๆ นึกย้อนไปถึงกระดาษที่ได้รับมาจากหญิงชรา ฟังจบแล้วรบกวนกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ